ความเป็นผู้ว่าง่าย พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้ว่า ความเป็นผู้ว่าง่ายนี้เป็นมงคลสูงสุด ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายนั้น หลายคนก็คงจะเข้าใจดีตามบริบทของสังคมนั้นๆ หรือแม้แต่ความเป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตน ก็จัดเข้าในความเป็นผู้ว่าง่าย แต่ความเป็นผู้ว่าง่ายก็ดี ความสงบเสงี่ยมเจียมตัวก็ดี หลายคนคงจะเข้าใจว่า เป็นลักษณะเหมือนคนขี้แพ้ ยอมแพ้ ไม่มีความคิดที่จะแสดงออก ไม่โต้แย้ง ไม่ต่อต้าน หรือเพราะว่าตนมีความรู้น้อยบ้าง มีต้นทุนต่ำบ้าง มีชาติตระกูลต่ำบ้าง จึงไม่กล้าที่จะตอบโต้หรือคัดค้าน ความเจียมตัวในที่นี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถ ไม่ได้หมายความว่าตนเองเนี่ยมีชาติตระกูลต่ำแต่อย่างใด บางคนมีความสงบเสงี่ยมเจียมตน จนเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งสูง เป็นคนมีฐานะดี เป็นครูบาอาจารย์ก็มีอยู่มากมาย ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ถือว่าเป็นการแสวงหาธรรมเบื้องสูง คือเป็นขั้นสูงขึ้นมาอีก มงคลข้อต้นๆ เป็นเพียงแต่การปฏิบัติภายนอก เป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราอยู่ในสังคมให้มีความสุขความเจริญ แต่มงคลข้อนี้ถือว่าเป็นขั้นสูงขึ้นมาอีกหน่อย ภาษาบาลีว่า โสวจัสสตา ซึ่งแปลว่า ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เมื่อเวลาที่ผู้อื่นแนะนำพร่ำสอนให้ ตักเตือนให้โดยชอบธรรม ก็ยอมทำตามปฏิบัติตาม โดยความเคารพอ่อนน้อม ไม่คัดค้าน ไม่โต้แย้ง ลักษณะของคนว่าง่ายสอนง่ายนั้น มักจะเป็นคนไม่แก้ตัว ไม่หาข้ออ้างต่างๆ ยอมรับฟังโดยเคารพ ยอมรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม ไม่มีอคติต่อผู้บอกผู้สอน เอื้อเฟื้อต่อคำสอน และต่อผู้สอนเป็นอย่างดี เคารพต่อคำสอนและผู้สอนเป็นอย่างดี รับโอวาทด้วยความยินดี ไม่ถือผิดแปลกจากแนวทางการปฏิบัติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอน ตั้งใจฟังไม่โต้เถียงหรือขัดแย้ง มีความอดทน ด่าว่าก็ไม่โกรธ จะเห็นได้ว่าที่กล่าวมาเนี้ยจะเป็นลักษณะของสังคมสมัยเก่า คือต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่อย่างเดียวว่าอย่างนั้นเถอะ แต่สังคมสมัยใหม่ต้องใช้เหตุใช้ผล ไม่ว่าคนสมัยใหม่หรือคนสมัยเก่าก็ดี ถ้าไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอน คำแนะนำอะไรต่างๆ ถ้าไม่ทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว เราก็จะเข้าใจหรือตีความในแบบของเรา ในแบบของผู้ใหญ่ หรือในแบบของเด็กสมัยใหม่ ฉะนั้นคนรุ่นใหม่ก็อาจจะตั้งคำถามว่า อะไรอะไรก็ต้องเชื่อผู้ใหญ่หรือ ทั้งที่ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่มีเหตุไม่มีผล หาเหตุผลมารองรับคำพูดหรือคำสั่งนั้นไม่ได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าผู้ใหญ่บางคนไม่มีความรู้ ไม่ฉลาดในการแนะนำ ไม่สามารถที่จะอธิบายให้เด็กเข้าใจได้ แต่ผู้ใหญ่บางคนก็ฉลาด สามารถอธิบายประสบการณ์ของตนให้เด็กเข้าใจจนเห็นภาพได้ แต่ก็ใช่ว่าจะทุกคน ก็มีส่วนน้อยเท่านั้น พ่อแม่บางคนเป็นทั้งครูบาอาจารย์ ยังสอนลูกไม่ได้ก็มีถมเถไป นี่คือความจริงของสังคม ฉะนั้นคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่านั้น มันคนละเจเนเรชันกัน เราจึงต้องจูนให้เข้ามาอยู่ในระดับกึ่งกลาง เพื่อหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง ฟังแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นการปรองดองระดับชาติเลยเนาะ อที่พูดมามากๆเนี่ย อธิบายซะยืดยาว ก็เพื่อต้องการทำความเข้าใจว่า ความเป็นคนว่าง่ายที่เราเข้าใจเนี่ย มันเป็นความเข้าใจของผู้ใหญ่ของสังคมในประเทศไทยเท่านั้น คนที่ว่าง่ายตามความเข้าใจของสังคมไทย หมายถึงคนที่ทำอะไรตามคำสั่งของคนอื่น ไม่คัดค้านไม่โต้เถียง เรียกว่าคนว่าง่าย และถือว่าเป็นคนดี แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น ไม่ถือว่าเป็นคนที่ทำอะไรตามที่คนอื่นบอก จะเป็นคนดีเสมอไป ไม่ใช่จะน่าสรรเสริญไปเสียทุกคน แต่ก็ดีในแบบของสังคมไทยเท่านั้นเอง ไม่ได้ดีตามหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่ว่าง่ายนั้นมีอยู่สองประเภท พวกที่ว่าง่ายเพราะเห็นแก่อามิสสินจ้าง และพวกที่ว่าง่ายเพราะเห็นแก่ธรรมคุณงามความดี เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าคนว่าง่ายนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภท ว่าง่ายเพราะอยากได้ และว่าง่ายเพราะอยากดี ว่าง่ายเพราะอยากได้นั้น ไม่ว่าเขาจะแนะนำสั่งสอนอะไร ก็ทำตามทั้งนั้น ไม่ใช่เพราะว่าเห็นแก่ความดีงาม แต่เป็นเพียงอยากจะได้อย่างเดียว ฟังเพราะอยากได้ประโยชน์บางอย่าง ฟังไปอย่างนั้นแหละ ไม่นำไปปฏิบัติตาม อีกประเภทว่าง่ายเพราะเห็นแก่ความดี อยากได้ดี ทั้งสองพวกนี้ พวกแรกเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ทรงรับรองว่าเป็นคนว่าง่าย เพราะมีเจตนามุ่งเอาอามิส เห็นแก่ได้ เห็นแก่อามิสสินจ้างรางวัล เอาใกล้ๆตัวนี่แหละ อย่างลูกบางคนเนี่ยทำทีเป็นเชื่อฟังพ่อแม่ ท่านพูดอะไรก็รับคำและนำไปปฏิบัติตามทุกอย่าง แต่เจตนานั้นน่ะ มุ่งหวังเอาทรัพย์สมบัติ ที่ทำไปนั้นน่ะ ก็เป็นเพียงอุบาย เป็นมายาเท่านั้น จะทำให้ท่านนี่หลงเข้าใจว่าตนเองเนี่ยเป็นคนว่าง่าย แล้วก็ทำพินัยกรรมยกสมบัติให้ หรือแม้แต่ในหน่วยงานองค์กรต่างๆ ก็มีคนลักษณะนี้ มีทุกที่ มันจึงกลายเป็นว่าทำอะไรก็ต้องหวังผลประโยชน์มาก่อน คนที่ว่าง่ายจริงๆนั้น หมายถึงคนที่ว่าง่ายเพราะเห็นแก่ธรรม พูดง่ายๆก็คือ คนที่อยากได้ดี ว่าง่ายเพราะอยากได้ดี การที่เราจะทราบว่าผู้ใดเป็นคนว่าง่าย ก็ดูที่จิตใจของผู้นั้น ถ้าได้สังเกตความรู้สึกในขณะที่แนะนำสั่งสอน ถ้าใจของคนที่เป็นคนว่าง่าย ก็จะมีความรู้สึกอยู่3อย่างก็คือ 1. รับเอาคำสอนด้วยดี ก็คือเมื่อได้ยินได้ฟังคำสอน จิตก็น้อมรับคำสอนนั้นด้วยความยินดี ไม่มีอาการกระด้างกระเดื่อง ไม่มีความกระวนกระวาย เราจะพบว่าบางคนครูบาอาจารย์สั่งสอน พ่อแม่สั่งสอน หรือผู้ใหญ่ตักเตือน ก็รับคำสอนด้วยไม่อึดอัดใจ ด้วยถือว่าเป็นความดี 2. รับธรรมด้วยดี คือเมื่อได้ยินคำสอนที่ดีแล้ว เต็มใจที่จะทำตาม ไม่มีอาการรีรอในการปฏิบัติ ไม่คิดว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้ว ตนเองจะได้รับรางวัลอะไร จิตสัมผัสกับคำสอนโดยตรง ไม่มีอามิสเป็นสื่อ คือทำตามโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นสินจ้างรางวัล 3. รู้บุญคุณของผู้สอนด้วยดี คือนอกจากรับคำสอนแล้วเนี่ยทำตามคำสอนของท่านแล้ว ยังระลึกถึงบุญคุณของผู้ให้คำสั่งสอน ไม่ว่าเขาผู้นั้นน่ะ จะอยู่ในสถานะเช่นไร ผู้ที่รู้คุณในที่นี้ไม่ได้หมายเพียงความว่า รู้อุปการะคุณแล้วตอบแทนด้วยวัตถุสิ่งของ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่รู้คุณด้วยความกตัญญู คือรู้จักความดีในตัวของผู้ให้โอวาทและผู้ตักเตือน และตระหนัก คือรู้จักคุณงามความดีในตัวของผู้ให้โอวาทและผู้ตักเตือน และตระหนักในความเคารพนอบน้อมของผู้นั้นด้วย ความเป็นผู้ว่าง่ายเนี่ยจะต้องสังเกตที่จิตใจของเราเอง ด้วยมีอาการรับรู้ถึง3ประการ ที่กล่าวมาเนี่ยมีหรือไม่ คือรับรู้คำสอนด้วยดี รับรู้ตามคำสอนด้วยดี รับรู้บุญคุณของผู้สอนด้วยดี จึงจะทราบได้ชัดว่าเป็นคนดี ไม่ใช่ถือเพียงอาการภายนอก ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เป็นมงคลอย่างนี้คือ เป็นธรรม ธรรมที่พึ่งให้แก่ตน ก็คือมีที่พึ่งที่ดี เป็นเหตุให้ได้รับโอวาท ได้รับคำแนะนำสั่งสอนที่ดีๆ เป็นเหตุให้ได้ทำคุณงามความดีต่างๆ เป็นที่รัก ใครๆก็อยากจะแนะนำพร่ำสอน เพราะเห็นว่าเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย เป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลคุณธรรมขั้นสูง เป็นเหตุให้ได้สมบัติ3ประการก็คือ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ บางคนมีอำนาจตำแหน่งใหญ่โต คนมาแนะนำนิดหน่อย ก็เกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ไม่พอใจ แสดงอาการต่างๆ หรือแม้แต่โกรธเขา คำสอนคำตักเตือนที่ผู้อื่นบอกสอนนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นเหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรโกรธ ควรรู้สึกถึงบุญคุณ ควรจะขอบคุณว่า ขอให้ท่านเนี่ยมาตักเตือนข้าพเจ้าบ่อยๆ แต่คนที่มาตักเตือนเหล่านั้นก็มีอยู่สองประเภท คือผู้ที่ชี้โทษเรามีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งชี้โทษเพราะหวังดี ประเภทที่สองชี้โทษเพราะหวังประจานความผิด คือบางคนเนี่ยชี้โทษไปถึงพ่อแม่ก็มี ชี้โทษให้ลูกหลานได้เห็นว่าผิด จะได้คิดดี แต่บางคนไม่ต้องการประจาน บุคคลทั้งสองประเภทนี้ เราควรถือบุคคลประเภทแรกเท่านั้น คือผู้เตือนด้วยความหวังดี จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ว่าง่ายนั้นน่ะ มีหลายรูปแบบที่ทำให้ว่าง่าย แต่โดยสรุปนั้นมีอยู่สองอย่าง ว่าง่ายเพราะอยากได้วัตถุสิ่งของ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี และว่าง่ายเพราะอยากได้ดี อยากได้ความรู้ ไม่หวังผลตอบแทน หวังแต่ความเคารพนับถือ เพราะคุณธรรมความดี บูชาเคารพครูบาอาจารย์ผู้ที่หวังดี ความเป็นคนว่าง่ายเนี้ย เราควรจะทำให้มีในตน ผู้ที่หวังความสุขความเจริญ ควรปฏิบัติตามมงคลข้อนี้ ความเป็นผู้ว่าง่ายนี้ จัดอยู่ในลักษณะข้อเดียวกันกับความอ่อนน้อมถ่อมตน ใครที่มีธรรมะความเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย เป็นประจำใจของผู้นั้น ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีความดีอย่างหนึ่ง มงคลข้อนี้เป็นการแสวงหาธรรมเบื้องสูงใส่ตัว ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย จึงเป็นมงคลสูงสุด